คือฝ่ายที่เป็นนักวิชาการด้านกฎหมายก็จะไปยื่นที่กกตแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดิน
อืม
แล้วก็ฝ่ายมวลชนเนี่ยที่เป็นอาจารย์นักศึกษามหาลัยก็จะไม่ยอมกัน
อืม
จะไม่ยอมกัน
เพื่อยิ่งเพื่อนเขาโดนเนี่ยเขายิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้เอากันเต็มที่เลย
ใช่ครับเดี๋ยวพี่บันกับผมแล้วก็คุณหมอของขวัญเนี่ยเปิดบัญชี
เดี๋ยวเราไปร่วมกันอ่าเราต้องร่วมกัน
เอ่อคนละหมื่น เอ่อคนละหมื่นเอาให้ได้หกพันล้าน
เราต้องร่วมกันเราต้องร่วมกัน
ครับผม
เขาสู้ขาดใจนะเพราะเขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าเลือกตั้งเป็นโมฆะเขาก็ติดคุกแน่หนึ่งห้าเจ็ด เออเราจะเอาไง
เขาติดคุกเหรอ
เออเขาบอกเขาเลือกตั้งเขาโดนเลือกตั้งโมฆะก็หนึ่งห้าเจ็ดมึงโดนอย่างแง่อยู่แล้ว
ไม่ผมจะบอกว่า
ฮะ
ถ้าฝืนไปอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยเขาจะถูกเผาบ้าน
<laughs>
เขาจะอยู่ในประเทศไทยไม่ได้
เออ
เชื่อป่ะ
เออใช่
พี่บันเชื่อป่ะว่าเจ็ดเสือกกตกับเลขาแสวงจะอยู่ไม่ได้เลย
โอ้โหเนี่ยความแค้นของคนนะ
จะอยู่ไม่ได้แล้วผมจะบอกว่า
เออ
ผมไม่รู้นะว่า มีคนบอกผมมาว่าเขาแค้นมากเขาไม่รู้จะทำอะไรก็ได้
อืม อืม อืม
แล้วคนที่แค้นเนี่ย เสพกัญชา
เออโอ้โห
เสพ เสพไอ้ไอ้กระท่อม
เออ
มันหุนหันพลันแล่นนะพี่บัน
เออเออเออพวกใช้แรงงานอะเสพกระท่อม
ใช่มันจะทำอะไรก็ได้
เออ
จริงๆ
อืม โอ้โห
เผลอๆนี่คุณไปไปกินอาหารปอกุ้งพงปอกุ้งเผาเนี่ยคุณไม่รู้เลยเรียบร้อย
น่ากลัว ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลยโอ้โห
เดินคนเดียวไม่ได้นะครับกกตกับ
เออ
กับอะไรกับเลขาแสวงเดินคนเดียวไม่ได้
เออ
ต้องแบบต้องไปศัลยกรรมหน้าเปลี่ยนหน้าใหม่อ่ะให้ไม่มีคนจำได้อ่ะ
<laughs> เออ
พี่บานคิดว่าติดคุกกับถูกกระทืบตายอ่ะอันไหนง่ายอันไหนที่ดูสวยกว่ากัน
ติดคุกนี่
ติดคุกดีกว่า
<laughs> ติดคุกดีกว่าเลย
โดนกระทืบตายนี้แบบ
โอ้โหมันรับไม่ได้เลยนะศพไม่สวยอ่ะ
มันโกลาหลนะครับผมจะบอกให้
เออเออ มันขัดสายตาขนาดนี้นะครับเขายังดันทุลังไปเลยหัวใจเขาทำด้วยอะไร
ก็เขาคิดว่า
เราเราทายใจกัน
การเมืองไทยมันมันง่ายขนาดนั้น ผู้มีอำนาจจะทำได้ขนาดนั้น
อืม อืม
คุณคิดว่าตำรวจสองแสนนายจะคุมนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศได้หรอ
ไม่ให้แถมทหารด้วยทหารก็ไม่คุม
ทหารก็ไม่คุมเพราะทหารขืนมายุ่งกับนักศึกษารอบนี้ทหารถูกไล่ไปด้วยนะ
อ่าก็ไม่คุมทหารก็ไม่คุม ทหารก็ไม่เอาด้วยเพราะเขาบอกว่าหน้าที่รักษาความสงบภายในอ่ะเป็นของตำรวจไม่ใช่ของเขาอ่าเขาไม่เอาแล้ว
ถูกต้อง และอย่างคือตำรวจก็รู้ว่ามันมันโกงขนาดไหนถูกว่า
ใช่ใช่
ผมเชื่อว่างานนี้ตำรวจและทหารไม่ยุ่ง
อืม ทหารเนี่ยไม่ยุ่งแน่เพราะทหารตอนนี้ขอสะสมกำลังอาวุธก่อนศึกภายนอกรุนแรงเหลือเกิน
ก็ศึกภายนอกก็เดี๋ยวรอผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก่อน
อืม เออ เออ
รับรองว่าอาวุธพร้อมสับ
โอ้โหงี้สนุกนะ อาวุธพร้อมสับนี่สนุกนะ
ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมผมตั้งแต่งตั้งพี่บันเป็นที่ประธานที่ปรึกษาเลยแล้วก็
เออมา
ไปลุยฮุนเซนด้วยกัน
แบบอย่างนี้ชอบ <laughs> เออทหารเก่านี่ไปเลยโอ้โหเพราะแค้นมันนะประเทศนิดเดียวมันขู่เอาขู่เอาทำไมถึงขู่เอาขู่เอาเพราะว่า
อ่าไปลุยฮุนเซนด้วยกัน มันมีคลิปไงมันมีคลิปมันมีคลิปผู้นำประเทศเรา
ผู้ เออ เออ เออ
ที่ไปอูอีกับเขาแล้วก็ไปฝากเงินที่ประเทศเขา
เออ เออเออใช่
แค่นั้นเอง
ใช่เนี่ยมันก็เลยถือไพ่เหนือกว่าวันนี้
มันบีบไข่มันบีบไข่
เออปิดด่านอีกเท่าไหร่มันก็ไม่กลัวเพราะของมันอ้อมไปอ้อมมา
ไม่กลัว ไม่มันมีเงินสแกมเมอร์
เออใช่ใช่
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ค้าขายกันแล้วมันใช้เงินสแกมเมอร์
เออ เออ ในทั่วโลกเขามองประเทศไทยไม่ดีเลยเรื่องสแกมเมอร์อาจารย์เต้เข้ามาจะแก้ได้ไหมเนี่ย
ผมบอกแล้วไงพี่บัน
เออ
คือผมอะ ผมยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ก่อนใช่ไหม
อ่าอ่าครับ
สี่สามคงไม่มีปัญหาหรอกเพราะเป็นพื้นที่ทางบก
อ่า อ่า
ทางทะเลเนี่ยพอผมยกเลิกเสร็จปุ๊บโดยใช้เสียงสภา
อ่า
ออกมติครม.
อ่า
ผมก็ให้ กองทัพเรือฟริเกตสัญชาติอังกฤษมีอยู่หกลำใช่ป่ะ
อ่า อ่าอ่า
ไปตั้งแนวเลย
อ่า
พอไปตั้งแนวเสร็จปุ๊บฮุนเซนฮุนเซนหืนหันก็ยิงฮาพูนเข้าไป
เออโอ้โหเรียบร้อยเลย
ยิงฮาพูนเข้าไปแม้เราจะมีไม่เยอะนะ
เออ เออ
แล้วเราก็บอกว่าเอ้ยสามสิบวันเอาคนไทยที่เป็นสแกมเมอร์
เออ
เพราะว่าถ้าไม่มีคนไทยในในกัมพูชาที่เป็นสแกมเมอร์มันก็หลอกคนไทยไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราเอาคนไทยคืนถ้าเอาคนไทยไม่คืนปุ๊บเราขอไปรับคนไทยที่กรุงพนมเปญด้วยตัวเราเอง
เออ
เราใช้กำลังบุกไปในแต่ละจังหวัด
เออ
แล้วไปเอาคนไทยกลับมา
เออ
บุก
เออ
แต่เราไม่บุกเปล่านะเราอาจจะเอาตัวฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตมาด้วย
เออ แถม
แถม แถม
เออ
ที่ผมพูดเนี่ยพูดจริงนะพี่บันไม่ได้พูดเล่น
จริง นี่เนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดตั้งแต่คุณทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแล้วทำอย่างเงี้ยแต่ว่าขณะนี้ ความลับเนี่ยมันแตกหมดแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากที่ คุณเซนส่ง หัวหน้าใหญ่ไปให้จีน
อ๋อ
เขาเขารีดออกหมดเลย
อ่าฮะ
คนไทยเนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ย รวมคนแล้วประมาณพันคน
พันคนที่เป็นนักการเมืองใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ที่คือเห็นว่ามีบริษัทมาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์สแกมเมอร์มาลงทุนอสังหาริมทรัพย์เยอะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็มีนักการเมืองรายชื่อหมดอ่ะ
เออมีรายชื่อหมดแล้ว
ก็เผอิญว่าทางเราไม่ได้อำนาจไงถ้าผมได้อำนาจผมก็จะจัดการภายนอกก่อน
ใช่
แล้วค่อยมาจัดการข้างในเอง
อืม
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 ข้างในก็หมายความว่านักการเมืองด้วยกันเอง
ครับอ่าเนี่ยเอาตรงนี้ถ้าไม่หมดเนี่ยประเทศไทยอยู่ไม่ได้นะอาจารย์เต้ทั่วโลกเขาจะหาว่าเราเป็นสแกมเมอร์เนี่ยไม่ดีเลย
ครับผม ตอนนี้เราเขาถือว่าเราสมรู้ร่วมคิดกับเขาเป็นสแกมเมอร์
เขาหาแล้วก็ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เขาเขาว่าเลยอ่ะ
อ่า
เออ
คือเราปิดด่านเฉยๆมันไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลย
อ่า เห็นแล้วว่าน่าเป็นห่วงแทนประชาชนชาวไทยจริงๆนะฮะ ถ้า เลือกตั้งใหม่เนี่ย
ครับ
ทุกอย่างจะดีขึ้น
คือผมว่าเลือกตั้งใหม่เนี่ยจะดีขึ้นเพราะว่าเงินในการซื้อเสียงมันหายไปประมาณแปดหมื่นล้านละ
อืม อืม
แล้วก็ในบรรดาพรรคการเมืองเนี่ย มันมีเงินจำกัด
อืม
เพราะว่ารอบนี้จะซื้ออีกมันซื้ออีกได้ไหมซื้อได้แต่เงินมันจะน้อยลงไปครึ่งหนึ่ง
อืมอืม อืม อืม
แต่ถ้าเลือกตั้งสักสองสามรอบเนี่ยจะสะเด็ดน้ำเลย
อืม อืม
เพราะว่าโดยปกตินักการเมืองมันทุ่มจนหมดตัวนะ
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ใช่
พอมันหมดตัวแล้วเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งมันไม่ได้นะ
เออไม่มีแล้ว
ตอนนี้มันก็จะจับมือกันจับมือกันตั้งรัฐบาลไปแดกกันต่อ
เออใช่ถูกจับกันหมดเออ
เอ่อไปแดกกันต่อแต่ผมเนี่ยไม่เดือดร้อนเห็นไหมพี่วันเห็นผมเดือดร้อนไหม
อืมใช่ใช่ไม่เดือดร้อนเลย
ผมบอกผมใช้มือถือเครื่องเดียวกับค่าอินเทอร์เน็ตในการลงพื้นที่
เออ เออ เออ
กับค่าน้ำมัน
เออ
แล้วผมไม่ต้องติดป้ายด้วย
เออไม่มีป้าย
เพราะป้ายผมอยู่ในมือถือทุกเครื่อง
เออใช่
อยู่ในมือถือทุกเครื่องจบเลยไหม
ใช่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 เออเนี่ยใช้อย่างนี้ประหยัดตังค์กว่าเยอะแยะเลยนะ
ใช่แล้วผมไม่ได้ซื้อเสียงด้วย
อืม
ผมใช้หัวใจแลกหัวใจกัน
แต่ว่าโดนโกงเสียงนี่มันรับไม่ได้จะเอาไง
ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเชื่อว่าเวรกรรมมีจริงเดี๋ยวประชาชนก็ลงถนนหมดครับ
เออ อืม
ผมเชื่อว่าประชาชนลงทนลงถนนหมดเดี๋ยวคะแนนมันเป็นของผม
อืม อืม
ยังไงเขาก็ยังเชื่อใจแล้วก็รักผมเหมือนเดิม
อืม อาจารย์เต้ไป กกตให้เขาลาออกเนี่ย หวังไหมว่าเขาจะลาออกเขาไม่ลาออกนะ
ไม่คือคือเอาง่ายๆเนี่ยถ้าเขาไม่ลาออกเนี่ย
อ่า
ผมก็ดำเนินคดีไปตามปกติ
อ่า
ส่วนกระบวนการในการลงถนนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ coming soon
โอ้ย ไปกันเต็มไปหมดแล้วประชุมกันโอ้โหแต่ละที่
แต่ละจังหวัด
เออประชุมกันหมดแล้ว
แต่หมายความว่ามันจะลงถนนแบบจังหวัดละเป็นหมื่นคนไงพี่บัน
เออ เออโอ้โห
จังหวัดละเป็นหมื่นคนมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว
อืมอืม
เอาแค่จังหวัดละห้าพันพอ
ใช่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 
อยู่ไม่ได้แล้ว กรุงเทพสักประมาณสองหมื่นเนี่ย
เออ
กกตอยู่ไม่ได้แล้ว
อืมอืม แล้วคราวนี้ไม่ได้เป็นสสรู้สึกยังไงบ้างยังยังผลยังไม่ไม่เสร็จสิ้นนะเพราะเลือกตั้งใหม่เนี่ยโอกาสได้เนี่ยสูงมากเพราะว่าโดนโกงคะแนนแค่อาจารย์เต้บอกว่าเนี่ยคนเห็นภาพแล้วว่ามึงโดนโกง อ่าแล้วเกิดเกิดมันไม่ยอมแล้วเราก็ไปไม่ได้ทำไง
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็ผมก็เดินเดินของผมต่อไปผมรอเวลาได้อืมผมเชื่อว่า
เออ อืม อื ม
เอ่อคนทุจริตเนี่ย
อืม
เวลามันจะเป็นตัวกำหนดของมันเอง
อืม
มันไม่มีใครอยู่ได้จีรังยั่งยืนหรอก
อืมอืม
นะครับ ความสุจริตเนี่ยมันจะปกป้องตัวเอง
อืม
ครับผม
ตั้งพรรคบ้างไหม
ผมก็ก็คิดว่าเอ่อตั้งพรรคไหมก็สมมุติถ้าคุณราเชนแกสุขภาพไม่ได้
ครับ
ผมก็จะเป็นหัวหน้าหัวหน้าพรรคแทนครับผมแต่ถ้าท่านยังจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อ
อื ม อืม
ก็ผมอาจจะตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาเองแต่มีพรรคเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม อื
ครับผม
มเพราะว่ายังไงเนี่ยมันต้องมันต้องพรรคการเมืองเนี่ยมันต้องเอ่อเราต้องเป็นตัวกำหนดนโยบายนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ฮะ นะเพราะว่าครับอันเนี้ยจำเป็นีมาก
แล้วก็ม เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่เนี่ยเขามาอยู่กับผมเพียบเลยตอนนี้
อืม อืม อืม
ตอนนี้ลงเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งผมครบสี่ร้อยเขตเลยนะ
โอ้โห
บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนครบเลย
เหรอ โอ้โหอยากดูอยากดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ครบแล้ว
ขณะนี้ถ้าถามผมนะผมว่าเลือกตั้งใหม่เพราะผมดูจากการที่
ครับ
อาจารย์เป็นรุ่นเก่าอย่างอาจารย์พี่ชายไปร่วมประชุมด้วย ตามมหาวิทยาลัยเนี่ยรุ่นขนาดนี้เกิดขึ้นแน่แล้วเด็กก็ไปรวมกันแล้วเด็กเริ่มไปรวมกันแล้วรามคำแหงเริ่มรวมตัวแล้วเป็นต้นต้นต้นฉบับตะก่อนต้นธรรมศาสตร์ที่รามคำแหง
ผมว่าผมว่าสุดท้ายเนี่ยก็ กกตอยู่ไม่ได้ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่
อืม
ครับผม
อืม
จัดการเลือกตั้งใหม่แล้วจะสะเด็ดน้ำยิ่งกว่านี้
พอเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันจะพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า กกตทำงานห่วยแตกเลย
ก็ต่อไปก็กรรมการประจำหน่วยก็จะมีนักศึกษาประมาณสามคนสองสามคน
อืมเออเออ
แล้วก็มีไลฟ์สดตลอด
เออก็คิดดูนะ กล้องโคสกิจยังไม่มีสักแห่งเลยบ้าหรือเปล่าใช้เงินไปห้าพันล้านเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ โอ้โหมันทำให้เกิดปัญหาเยอะ
คือตัวตัวรัฐบาลเองเนี่ย
อืม
ตัวรัฐบาลเองก็ต้องส่งเสริมด้วยว่าในเมื่อมองแล้วว่าคุณอนุทินเป็นรักษาการนายกเนี่ย ก็มองว่าการเลือกตั้งนี้ไม่สุจริตไม่สุจริตเที่ยงธรรมก็ก็อนุมัติงบไปดิ
อืมอืม
อาจจะอนุมัติงบสัก สามพัน เราระดมสามพัน
เออเออ
แบ่งกัน
เออ
แล้วก็จัดการเลือกตั้งให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
ก็ต้องบอกท่านนายกอนุทินครับถ้ามาด้วย คือการได้คะแนนมาจากประชาชนโดยวิธีสุจริตมันภูมิใจ
ใช่ ใช่
ภูมิใจ
อ่ะแฟนๆถามอาจารย์เต้มาเลยว่าที่บ้านเมืองเป็นอย่างเนี้ย ก็เพราะส้ม ส้มเนี่ยดันไปยกตำแหน่ง นายก ให้กับ เสี่ยหนู โดยจะเอาแลกแค่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเลยทำให้บ้านเมืองมาถึงตรงจุดนี้อาจารย์เต้ว่าไง
คือมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งวันนั้นสมมติถ้าส้มยกให้แดงเนี่ยมันก็ยุบสภา
อ่า
ถูกป่ะ
อ่า
มันน่าจะดีกว่านี้
อ่า
มันน่าจะดีกว่านี้แต่มันก็ไม่มีใครถูก
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อืมอืม
มันผ่านไปแล้ว
อืม
มันผ่านไปแล้วผมว่ามันเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ให้บริสุทธิ์ยุติธรรมดีกว่า
อืม
ผมเชื่อว่าประเทศไทยมันจะดีกว่านี้แต่ถ้าฝืนต่อไปเนี่ยผมว่าคนลงถนนเป็นล้าน
ใช่แล้วจะได้รู้กันเลยว่าร้อยเก้าสิบเนี่ยมันร้อยเก้าสิบจริงหรือร้อยเก้าสิบไม่จริง
ก็จะรู้เลย
อ่าเออจะรู้เลย
ก็จะรู้เลยทันที
แล้วเพื่อไทยก็จะรู้เลยว่าที่กูเหลือเจ็ดสิบเนี่ยมันเจ็ดสิบจริงแล้วเจ็ดสิบกูโดนอัดอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า จะรู้กันเลยนะฮะจะรู้กันเลย
คือผมมองว่า นักการเมืองแบบผมเนี่ยผมยอมรับ
อืม อืม
ประชาชนเลือกเท่าไหร่ผมก็ทำงานเท่านั้น
อืม
ประชาชนไม่เลือกเราก็ยอมรับ
อืม
เพราะเรามาด้วยวิธีสุจริตไง
อืม
มีมีนักการเมืองหน้าไหนกล้ามาชี้หน้าผมไหมว่าผมมาด้วยวิธีทุจริต
เออไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ส่วนใหญ่สสที่มาด้วยวิธีทุจริตเนี่ยก็จะไม่กล้าสบตาผม
ใช่ใช่
แล้วเสียงแค่เงียบเงียบ
เงียบเงียบอ่าใช่
เงียบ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 
อืม